ใครที่อยากทำข้อสอบสอบเข้าม หนึ่ง ในวิชาอังกฤษไทยสังคมนะคะ ด้วยเทคนิคแบบง่ายๆนะคะ มาดูข้อนี้นะคะ ครูแตงจะมาสอนนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ข้อที่ห้านะคะอ่ะ ประโยคใดที่มีจำนวนคำน้อยที่สุด อ่ะทุกคนนะคะ จำนวนคำนะคะคำก็คืออ่า จะมีกี่พยางค์ก็ได้นะคะ แต่มีความหมายในตัวของมันเองนะคะ ทุกคนก็คงจะเคยเรียนมาละนะคะ ในทุกระดับชั้นที่เราเรียนมาว่าคำคืออะไรนะคะ ทีนี้เวลามาเจอข้อสอบเนี่ยนะคะ จะต้องมาฝึก แบ่งคำ นะคะ ฝึกแบ่งคำแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า แบ่งคำนะคะ เหมือนกับที่ครูแตงอธิบายไหมนะคะอ่ะขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปแบ่งคำกันก่อนนะคะอ่ะ เรานะคะ รัก ภาษาไทย ของ เรา อ่ะต่อไปเด็กดี เป็นที่รักของ ทุกคน อ่ะคอควายนะคะ ศาสนา สอน ให้ คน เป็นคนดี คนไทยเทิดทูน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อ่า เป็นไงคะ แบ่งเหมือนครูแตงไหมนะคะ เดี๋ยวเราลองมานับนะคะว่าแต่ละข้อมีกี่คำนะคะ โน้ตไว้ข้างหลังแล้วก็ มาเปรียบเทียบเพื่อเลือกคำตอบนะคะอ่ะมาลองนับกันนะคะกอไก่นะคะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า คำ อ่ะขอไข่นะคะ ขอไข่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ขอไข่ก็มีห้า คอควาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คอควายมีหกนะคะ ส่วนงองู หนึ่ง สอง สาม งองูมีสาม ถ้าใครนะคะอยากจะ เก็บโจทย์เหล่านี้นะคะไว้เป็นคลังข้อสอบของตัวเองอย่าลืมจดบันทึกไว้นะคะ หรือนะคะจะมาทบทวนโดยการดูคลิปหลายๆรอบก็ได้นะคะอ่ะสรุปกอไก่นะคะมีห้าคำขอไข่ห้าคำนะคะ คอควายหกคำงองูมี สามคำนะคะ ดังนั้นเราจะตอบนะคะประโยคใดที่มีจำนวนคำน้อยที่สุดก็คือข้ององูนะคะ อ่ะใครนะคะที่อยากจะมาดูเทคนิคการทำข้อสอบนะคะ โดยผ่านการลองทำตามแนวข้อสอบนะคะ ที่เขาใช้จริงๆในสนามสอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูแตงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไป